สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kham bao lao คือเก่า เพจผู้นี้ก็เพจเลยเนาะ
เออ บ่ตาม
ฮะ
อ่อนบ่
มีแต่ว่า มื้อนี้พาดิ่งเข้ามาเอาบักฮุงเนาะ บ่แม่นเอามามาเอาบักเดือ มาเอาบักเดือเพราะว่ามาลักเอาบักฮุงเนาะ โอ้นี่ก็เสี้ยนขนาดนะ ขึ้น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 
มันเฮ็ดบ่ได้บ่จะทั้งหมดมาเฮ็ดนะ
เรียบร้อย สุดยอด
มันเหมือนแห้งแล้ว เอาบักหลอด เอาตัวนี้
แล้วก็คิดว่าวันนี้ใช้เสี้ยนครับสามล้อเพราะว่าสามล้อเขาอะ มาเอาบักเดือฝาดว่าบักเดือบ่มีมาเอาบักฮุงเอา
ห้องกวาง
งามมันทันขาด
กินเห็ดแล้ว
กินให้รับนะพวกแกเนาะขนาดเนาะ เมื่อสิไปเอามะขามมาเฮ็ดลองอะ ให้อีทิดเฮ็ดลอง
อันเด้มันได้อีกบ้านนี่ตัวนี้นี่นี่ครับ
ให้จาน
นะ
ห่างกันมา เอามะขามมาเฮ็ดลองโอ้พี่ดึกจ้ะมามา รถเป่าเมื่อมาเตรียมรถเมื่อ โอ้ขนาดเนาะเสียเนาะ
เอาเมื่อเอาเมื่องาบ่
อืม
ไปชูปอกแหกมือ
ยานเข้ามาจาก
เอา คนตายเนี่ย
มันน่ะตายใหญ่ๆมันก็บ่ใหญ่ๆที่กูแนม
ไปเขาเดียวเหรอ มาได้โบเว
โอ้น้ำบ่ลงแห้งเนาะ
หามันก็บ่เห็นไผเป็นไผดอกคือจ้ะ
โตนะอ่าเรา
มันบ่ปากก็บ่ได้ยินบ่ได้ยินเสียง
บ้านเราที่สาม
ฮะ อืมน้ำบก
ใส่ตัวใด
แล้ว
ตัวใดมันพอดีฮะ เบิ่งให้มัน
นี่แก
ไปไปติดติดติด เดี๋ยวจังอันนี้กันตี ถามเพิ่นติเนาะ
มาแก้มันเติมแก้เอาไหมมัน ใส่
ไปไหนเสีย ข้าเขาตัวบ่ได้
ให้มันไปเก็บขนาดในสวนหั่นเด้ช่วยขิงหั่นเด้
ฮะ
ใบขิงก็บ่ค่ะ
ฮะ อยู่เฮือนก็มีอีกกันไปคิง
นี่บ่
อืม ไปเสีย ใส่เกียร์แล้วทำเลย
นี่บ่หมู่ถบอด
ใส่เกียร์ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย ก็หนาไป
อ่า บ้านนี่เขามาที่หลังคาตัว
เสีย ไปเขาเมื่อขอบใจขอบใจ อ๋อนี่เขาไปไหน
กินสัวเกียนะ
โอ้ยกินสัวเกียร์
กินน้ำเผา
ไปน้ำหมายบอ รัด
ไพ่รอป้าดีกว่า ไม่ออกแล้ว
ตัดตีของตัด
คือได้ว่าว่า เดี๋ยวพูดได้เลย
มันนี้ก็ลบแน่นอนวันนี้เนาะ
ลงแต่ลงว่า
สุดท้ายฝนก็ตก
ถ่ายคนบ่ตก
เอาวะจะบ่เอา
นะ
เรือ
หมอบอกมึงที่หน่วยว่าก็คือ เสียใจอ่ะเรียบร้อยหมอเลยไปตายแล้ว
ว่าแล้ว ไปไงอ่ะ
ไปแล้วอ้าคนกู แล้วว่าตลาดละ
เบิ่งเข้าไปเลยอ่ะ เออเป็นว่าให้เฮ็ดเอ้า
มอนะ
รถดัดเจ้าโอ้ยเขาจะได้ว่ามันเสียดิ โอ้ขี้ตมมันรับรับสิขี้ตมไม่ได้ โอ้โห
โอ้ยมา
โอ้ย น้อยนั่นเลยขนาดนี้ เสียแล้ว เบิ่งเบิ่งแต่รถมันก็เรียกหาเนี่ย ว่าตัวมังของหมู่บ้านเลย
เออแน่เลย
เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งนะทุกคนเนาะ จะได้หมอนี่สิพาลงห้องไปใส่กับประจักษ์เนาะ
เอาไปเลย
โซโซ รถมาติดลมอยู่แล้ว ย่ออะไรวะ เอาเบิ่ง
ไม่รู้สิกิน
ขึ้นบ่หลบ
โอ้โห
โอ้ละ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 อยู่ได้อยู่
อะไรวะ
ไป
อะไรวะตรงนี้
มาเถอะ
เอาเบิ่งเสียอะไรเบิ่ง
เบื้องเบื้อง
เอาเบิ่งเห็นเบิ่ง ทางแน่ไหน
รถไฟ
ได้อีดอกไปเลย นี่นะก็เทศเนี่ยก็จะมาผัดเขาใช่ไหมเนาะเขา ผัดแต่เมื่อเช้า รถตาย เอาไอ้มานี่ไปเลย มึงกะฮักเมื่อแต่ตายอันทีหน่อยหนึ่ง ย่อยวะ เอ็ด โอ้ยสองเสียจะเฮ็ดได้เนาะ บ่ไปดีวะดิ บ่บ่ย่อใส่เพิ่นกันเนาะ ขนาดเนาะย่อบ่ขึ้นนึง เฮ็ด
ร้อยแล้ว
จีเด้อจีเด้อ
ไปไว้
ไป ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย
เอาหัวไป
ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้ยเลยขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยแต่ขาเดียว โอ้ ตายตายตายตัวดาวอยู่ อันนี้ไหนอันนี้ไหน เหยียบเขาไหน โอ้เสียบแน่เนาะ นี่ก็เป็นกันเองเนาะ โว้นะ โอ้ <laughs> เล่าแบบ เล่าแบบเครียดด้วย
แดงคนโคตร
คิดถึงเนาะ เดี๋ยวจะไปตำมะกรูกันเลย
อย่างเสือ
โอ้ค่อยที่ยังหลายไปสามร้อยเออสามชั่วโมง เดี๋ยวทุกคนมาเลยตำตำหมูเลยตำเดี๋ยวนะ
เห็นหน่อยชื่อเชื้อตาล็อกแขน
อืมของแกมเนาะ มาที่จาน มาติบข้าวมาสิ
ไปไปทางภูเขาไป
มากินข้าวกันเลย ตัวของมึงทายมันก็ยังได้วะสามชั่วโมงมั้ง ความจำเพิ่นร้ายเลย
ใช่ความจำเนาะ
ตัวนี้เอาเอาเอาของเอื่อยทายเอาของเรามันไฟสิเบิด
เพราะว่าโทรศัพท์เราความจำเลย
ฮะ หกสิบสี่
กูจะร้อยสิบแปด
บอ มาเด้อทุกคนเด้อมาเด้อมาเด้อ ตำมะคุง
มือมือตัวล้างมือ
อือหือ
ล้างมือเท่านี่
ใครบอกว่าอาจารย์ให้หนึ่ง
ตายแล้ว
โอ้ยบ่แม่นหรอกกินตัวอาหาร มาที่บาวจ่าเลย หน้าบาวมาเด้อหน้าบาว สิบ
นี่คือป้า
สิบอ่ะ
โต๊ะที่น้องฝน เออ
มันตีหน้าบาวจัง
มึง อืม
ลบทว่าเหมือนเนาะ
โอโต้กูมันโลกมันเสียมันหนาวเลย ทางนี้เลยครับทางนี้ครับ
กินกินกิน
ใส่ต่างนะจะได้เก็บเก็บ
มา เมื่อกี้มาเทศ หน่อไม้แกะมือ ทำมาห่วง
อ่ามามามา
มันก็กลายเป็นลบเถอะเว้ย
รวม รวมดูเด็กโค
ลบมาลบเนาะสุดท้ายว่าฝนตก
อ้าว
ลบแล้วก็บ่ได้ครบ
อ้าว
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 โอ้เฮ็ด
ปล่อยไปเนาะ คนจุย
ควายวิ่งโอ้ยกินละ เออเอ้ย
นี่อะ
โตปีน
มาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อ
มันไม่แก่เลย
อยู่ไหนพ่อ
มันหายไป
บ่ได้มาครับ อืมคำยังไงคำยังไง แกะมานี่
บอกทั้งยังขาด แต่ว่าตัว แต่ว่า มันก็กินกับลงมา
โทรศัพท์ของเบิร์ดไฟ เรื่องของ หัวหน้ายิงมาถ่าย ของเยอะอ่ะ
ลมเบิดฝนนี่ได้เลย
เสียบ่น่ะ
ไปฟัง แก้ยังไง
มันคือลมหัว
ปิด บอกให้โจทย์บอกใช่ บอกกระติ้นอะไรนี่ครับ
อ๋อ รอทิ้งแกแล้วก็เนาะเพิ่นว่าอืมเสีย มึงหมอนี่เพิ่น หลักใส่
อืม
เสียบ่เจ้ะ
อืม
เสียบ่
เอ๊ะ
เสียแห้งบ่
อืม
มักอย่างนี้มัก มักมันแก้ว ถั่วพู ถั่วเห่าเนาะมันถั่วพู มันตกเหรอ
เพชรบ่จวด
ใจเพชรบ่
หาเจ็ด
งอนว่าเพชรเนาะมันสิเพชรอยู่ไสบ่ มุมใส่มุมใส่โอ้เฮ็ด หมอนี่เอาจอหนังมาตั้งข้างๆ หน่อไม้
อ่ะ ลงหน่อย
โอ้ต่างหูขนาดเนาะ
ตามกลัว
<laughs> เอากวาวเลยต่างหู ตึงตึงเอาลุงมาเอาให้ต่างหูเนาะ เอาใหญ่ ที่ใส่หยังคืออ่ะ
เป็นไงวะ
อืม บ่ไงหัวก็บ่คือนะ
มันยังอุ่นสุดนี่ มีหูเหลืออยู่
หูอยู่อยู่ดอกจ้ะ
รู้ดีค่ะ
กินข้าวกับหน้ามันจะวะ
หึ
ว่ากินข้าวกับหน้ามัน